ไข่มันตัวนี้ นี่ นี่ไข่มันนี่ ไข่มันนี่ นี่ นี่ไข่มันนี่ นี่ คือเม็ดข้าวสารนี่ นี่ นี่ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
หามันเป็นโตมันสิได้ 2 ขีดครึ่ง หันเป็นโต มันเป็นโตแล้ว มันขีดหนึ่งนี่เลี้ยงได้ 2 ขีดครึ่ง โตมันนี่ โตมันนี่ นี่ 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 นี่
ซื้อมาบาท ซื้อมาบาท
300 บ่ทันให้เงินจ้อย นี่ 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 มันก็คือเม็ดข้าวสารนี่ นี่ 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 มันเป็นอุลูดอีหลีดอยู่นี่ มันเป็นอีหยังนี่ นี่ นี่ มันออกจากไข่มันตัวนี้ นี่ นี่ มันเป็นไข่หน่อยๆ มันยาวๆ นี่ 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 นี่ไข่มันนี่ นี่ นี่ นี่ไข่มัน นี่ นี่ไข่มัน ไข่มัน มันก็ออกมาจากนี่ล่ะ นั่น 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 มันออกจากนี่ล่ะ นี่ นะ มัน นั่น นั่น นั่น
จักมื้อได้
เขาว่ามาแล้ว สองสามมื้อแล้ว นี่ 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 โตมัน มันออกแล้วเนี่ย นี่ สี่ห้ามื้อก็สิออกโตอยู่นั่น นั่น นั่น โตมันนี่ นี่ โตมันนี่ โตมันนี่ นี่พวงไข่มัน
อาหารกินหยังแม่ อาหาร
มันกิน บ่ได้กินหยัง มันกินแต่หญ้าเท่านั้นตั๊ว บ่ได้ซื้อหยังเลย กินแต่หญ้า หากมีเงินก็สิเอามาอีก มันบ่มีเงินสิซื้อมุ้งเดี๋ยวนี้นั่นนะ มันกินแต่หญ้า หญ้าก็บ่ยากเลย ใบตองกล้วยก็ได้
แม่นอยู่
กินใบตองกล้วยหญ้า เดี๋ยวเอาไว้นี่ หาบ่มีคนตูดหาหญ้า อันฮ้อนให้หาหญ้า มันมักฮ้อนนำ
กางมุ้งปานคน
โอ้ย คักกว่าคนอีก มดสิจ่อมันเด้ เออ มดมักจ่อมัน ตัวม่วน จังมากาง บ่ให้มดเข้าได้ ซื้อ 500 พุ้นได้แต่อันนี้มัน
เออ
500 ได้แต่มุ้งมัน เฮาซื้อมาหยิบเอาบ่ได้เด้ มันมีผ้าจังซี่คือเขา
บ่มีแล้ว เขา
เขาบ่มาขายให้เฮาเด้นี่
สำเร็จรูป
เออ เขาส่งมาแต่ทางประเทศอื่นพุ้นได้ เออ ทางเฮามันบ่มี ไปเลาะซื้อแล้วมันบ่ได้ผ้ามันนี่ แล้วมาหยิบเอาก็ได้ ไปอีกมื้อนี้หาได้เข้าไปสิไปเลาะเบิ่งว่ามันมีผ้าบ่สิหยิบ เดี๋ยวมาเลี้ยงอีกเตียงหนึ่งนั่นนะ สิไปซื้อเอาโตมันบัดนี้ สิซื้อเอาโตมัน ก็เอาน้ำให้น้ำพรมมันนำได้นั่น ก็ให้ฮ้อนให้เอานำได้ ยากอยู่เด้ ไปสิออกโต อันแม่ย่านมดเจาะมัน นี่มันมีมาจังซี่เลยได้ มาจากเขาน่ะ 500 น่ะ มันมีจากเขามาจากผมเลยเด้ เขาว่าของเฮานี่กันบ่อยู่พออย่าง แต่ปานยังสิกันบ่อยู่ อยู่มดหลาย เฮียนได้มดหลาย เฮาฉีดยาหยังเขาบ่ให้ฉีด มันสิแพ้ม่วนนี่
แม่น
เออ กินข้าวก็บ่ให้กินใกล้เด้ มันสิถือกินขิว มันสิบ่ออก เออ มันขะล่ำอยู่ได มันขะล่ำอยู่ เออ
โอ้ย จะสิได้กินเนาะ
เออ เพิ่นสิได้กินเดินอยู่ได้ เออ เบิดเงิน 800 แล้วยังบ่ได้กินอยู่ เออ
ไปซื้อเขาไคกว่า
เออ ซื้อเขาไคกว่า มันได้ 200 มันได้ 2 โลครึ่ง คันซื้อโลนึงมัน 800 พุ้นได้น่ะ
อ้าถูก
เออ ซื้อโล 800 700 ยัง
ตั๊กแตน ลงทุน
ไข่มันหลาย กันเองซื้อแล้วมันจะให้อีหลีนั่น เขาก็ขายขีด 500 คือกัน ขีด 500 ไข่มัน
เออ
แต่กี้แฮง 700 800 พุ้นได้ไข่
พุ้นน่ะ
เพราะว่า 1,000 แม่ไข่มัน ขีดละพัน อยู่บ้านบ่ทันมีแม่นบ่ล่ะ
เขาเจ้าก็เลี้ยงกันอยู่ แต่ว่าจักจั่งใดบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อ
บ่เคยไปเบิ่งเฮียนเขา บ่ได้ไปไสได้ อยู่นี่ก็บ่ได้ไปไส เห็นเฮียนพ่ออยู่เต็มทีบเลย สามแค่สี่แค่ เฮียนพ่ออยู่พี่น้องเขา เขาไม่ได้กันนะ อีหลีนี่มันขายได้ 2-3 พันน่ะได้ อีหลี เออ